สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับอ้อมและช่องร้อยเรื่องรักกันอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะนำเรื่องราวความรักหลากหลายรูปแบบมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้เป็นเรื่องเล่าจากทางบ้านของคุณผู้ชายท่านหนึ่งที่ใช้นามแฝงว่าต้นค่ะ เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ต้องห้ามที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทและแม่ของเพื่อน เรื่องนี้จะพาเราไปสำรวจเส้นบางๆ ระหว่างความรัก ความใคร่ และความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวของผมเริ่มต้นขึ้น ในวันที่ชีวิตวัยรุ่นกำลังจะสิ้นสุดลง และชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยกำลังจะเริ่มต้น ผมมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งชื่อว่าชูศักดิ์ เราสนิทกันมากครับ เรียกว่าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เขาออกบ้านมันได้สบาย เหมือนเป็นบ้านของตัวเองเลยก็ว่าได้ และที่บ้านของไอ้ชูศักดิ์ก็มีคุณแม่ของเขาที่ผมเรียกติดปากว่าคุณแม่นวลครับ ถ้าพูดคำว่าแม่ หลายคนอาจจะนึกถึงผู้หญิงสูงวัย แต่สำหรับคุณแม่นวลไม่ใช่เลยครับ ท่านยังดูสวยและสาวมาก อาจจะเพราะท่านดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ทั้งเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกาย ทำให้รูปร่างหน้าตาของท่านยังคงดูเปล่งปลั่งอ่อนกว่าวัย จนใครๆก็คิดว่าเป็นพี่สาวของไอ้ชูศักดิ์เสียอีก ท่านเป็นคนเรียบร้อย พูดจาสุภาพ แต่ในแววตานั้นมีความคมและความน่าค้นหาซ่อนอยู่ จนพวกพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวบ้าน แอบให้ฉายาท่านลับหลังว่า กระดังงาลนไฟ ซึ่งผมก็เห็นด้วยทุกประการเลยครับ เย็นวันนั้นหลังจากที่เราเพิ่งทราบผลสอบเข้ามหาวิทยาลัย ผมกับไอ้ชูศักดิ์เลยนัดกันฉลองเล็กๆที่บ้านของมัน บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน ไอ้ชูศักดิ์ดื่มจัดเต็มตามสไตล์ของมัน ส่วนผมก็จิบไวน์ไปเรื่อยๆ โดยมีคุณแม่นวลคอยดูแลหาของว่างมาให้ไม่ขาด บรรยากาศในบ้านอบอุ่นและเป็นกันเองมากครับ เวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงดึก ไอชูศักดิ์ก็เมาได้ที่ ฟุบหลับไปกับโซฟาเรียบร้อย คุณแม่นวลเห็นว่าดึกแล้ว ท่านจึงขอตัวไปอาบน้ำก่อน จังหวะนั้นเองครับ จังหวะที่เปลี่ยนชีวิตของผมไปตลอดกาล เมื่อท่านอาบน้ำเสร็จ ท่านเดินออกมาในชุดผ้าขนหนูผืนเดียว ที่ปกปิดเรือนร่างไว้หมิ่นเหม่ ผมที่กำลังจะปลุกไอ้ชูศักดิ์ให้ลุกไปนอนดีๆ ก็ชะงักไป สายตาของเราสองคนสบกันโดยบังเอิญ มันเป็นเพียงเสี้ยววินาที แต่ผมรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ในแววตาของคุณแม่นวลที่ผมเห็น มันมีประกายบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นสายตาที่เหมือนจะเชื้อเชิญ หรืออาจจะเป็นผมเองที่ขีบเข้าข้างตัวเองไปฝ่ายเดียวก็ไม่รู้ หลังจากที่คุณแม่นวลเดินเข้าห้องนอนไปแล้ว ในใจผมก็วาวุ่นไปหมด ผมพยายามปลุกไอ้ชูศักดิ์แต่มันก็หลับลึกไม่ไหวติง ความคิดชั่ววูบหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัว ผมตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต ผมค่อยๆเดินไปที่หน้าห้องนอนของคุณแม่นวลแล้วเคาะประตูเบาๆ คุณแม่นวลครับ หลับแล้วหรือยังครับ ผมถามเสียงสั่ง ประตูแง้มเปิดออก เผยให้เห็นร่างของคุณแม่นวลที่ยังคงอยู่ในชุดเดิม ท่านนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งกำลังหวีผมอย่างใจเย็น แสงไฟสลัวในห้องยิ่งขับให้บรรยากาศมันดูชวนฝันและเต็มไปด้วยความลึกลับ อ้าว น้องต้น มีอะไรหรือเปล่าคะ ศักดิ์หลับไปแล้วเหรอคะ ท่านถามด้วยน้ำเสียงปกติ แต่แววตาที่สะท้อนในกระจกมันบอกอะไรมากกว่านั้น ผมไม่ได้ตอบ แต่เดินเข้าไปในห้องอย่างถือวิสาสะ ไปหยุดยืนอยู่ด้านหลังท่าน สายตาของเราสบกันในกระจกอีกครั้ง ครั้งนี้ผมไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป ผมค่อยๆโน้มตัวลงไปใกล้ๆ ต้น อย่าค่ะ มันไม่ดีนะ ต้นเป็นเพื่อนศักดิ์นะลูก เสียงของท่านแผ่วเบาราวกระซิบ เหมือนจะห้ามปราม แต่ก็ไม่ได้ผลักไส ผมรู้ในตอนนั้นว่า ความรู้สึกที่ผมมีต่อท่าน มันไม่ใช่แค่ความนับถือแบบแม่ของเพื่อนอีกต่อไปแล้ว และดูเหมือนว่า ท่านเองก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน ค่ำคืนนั้น เส้นบางๆระหว่างคำว่า เพื่อนของลูกกับผู้ชายคนหนึ่ง มันได้ขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องนอนคืนนั้น ผมขออนุญาตละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับคุณผู้ฟัง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและซับซ้อน เป็นค่ำคืนที่เราต่างปล่อยให้สัญชาตญาณและความปรารถนาที่เก็บซ่อนไว้นานมานำทาน เป็นความสุขต้องห้ามที่เราสองคนต่างรู้ดีว่ามันจะต้องมีราคาที่ต้องจ่าย เราอยู่ด้วยกันจนเกือบรุ่งสาง ผมกลับออกมาจากห้องของท่านด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งสุขสม อิ่มเอม แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกผิดต่อเพื่อนรักจับใจ ผมมองหน้าไอ้ชูศักดิ์ที่ยังคงหลับไม่รู้เรื่องอยู่บนโซฟา แล้วคำถามก็ผุดขึ้นมาในหัวว่า ผมจะมองหน้ามันเหมือนเดิมได้อย่างไร หลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ของผมกับคุณแม่นวลก็เปลี่ยนไป เราแอบหาโอกาสพบกันบ่อยครั้ง ทุกครั้งมันเต็มไปด้วยความโหยหาและแรงปรารถนาที่รุนแรง เราต่างรู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิด แต่ก็ไม่มีใครยอมหยุดมันได้ เรากลายเป็นคนสองคนที่มีความลับร่วมกัน เป็นความลับที่หากเปิดเผยออกมาเมื่อไหร่ มันจะทำลายทุกอย่างรอบตัวเรา โดยเฉพาะมิตรภาพระหว่างผมกับเพื่อนรัก เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของคุณต้นในวันนี้ เป็นความรักที่เกิดขึ้นผิดที่ผิดเวลาและผิดคนอย่างแท้จริงนะคะ การกระทำที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบอาจนำมาซึ่งความสุขที่ฉาบฉวย แต่ในระยะยาวมันอาจสร้างบาดแผลลึกให้กับคนที่เรารักและไว้ใจโดยไม่รู้ตัวนะคะ อ้อมอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดว่า สติเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ การยับยั้งชั่งใจและคิดถึงผลที่จะตามมาอยู่เสมอ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ที่จะไม่ทำให้เราต้องมานั่งเสียใจในภายหลังค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือใครเคยมีประสบการณ์ความรักต้องห้ามแบบนี้บ้างไหมคะ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ออมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังร้อยเรื่องรัก อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ